ทำไมต้องตำเลย
อันนี้ก็ร้องเพลงอย่างเดียวเลย
ทำไมต้องตำเลย
มันเปรี้ยวไง
เอาให้มันออก
เราได้อะไรวะ ได้อะไร
ได้ใบมะขาม
โอ้ก็ได้อึ่งตัวนี้ ธรรมดาที่ไหนรู้จักหากินเนาะ ตักใส่เลย นี่ครับนี่เราต้มอึ่ง ใส่อึ่งก่อนก็ได้
แบบไหน
ใส่เลยเทใส่เลย
เทไปเลย
บื้อ สอนให้เราทำข้าวนะครับ สัวอึ่ง โอ้โหบรรยากาศครึ้มฝนครึ้มฟ้าครับ นี่ <laughs> ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เมื่อคืนเหลาน้อย พาผมจัดหนักเลย หมดไปเกือบ 2 ขวดใหญ่เนาะเหลาเนาะ2 ขวดใหญ่แล้วกับขวดเล็ก ใช่ไหม พี่ตินซื้อมาขวดเล็กอีก หมดไปได้ไง เพลียเลยครับ แต่ใบมะขามเลย จะได้เข้าเนื้อ
มันจะเข้ายังไง
ตักน้ำใส่
น้ำไหน เนี่ย
คนๆเนี่ย หัดเข้าใจสูตรเด็ด แล้วก็แทง แทงเลย
เดี๋ยวดิ
นี่ยะ ดูนะครับ อร่อยเฉย
กรอบไหม
เดี๋ยวเอากรอบก่อน
กรอบเจ๊สีนอนลังหุยน้องใบรอยเม็ด
เมื่อคืนยังได้กินข้าวอยู่นะครับเราน้อย อะไร ทอดไข่ให้กินเนาะ เกือบตี 2มั้ง
เมนู
เมนูรอบดึกเอง โอ้แต่
ไม่กินก็ไม่ได้มันหิวเลย
ว่าตอนแรกผมคิดว่าเรามันนอนแล้ว ที่ไหนได้มันทำกับข้าวครับปิดไฟอะทำกับข้าว แน่นอนจะนับ เจ้มือคืนอยู่
มันวัดยังไงพวกลูกครูกินแล้วปิ๊กบุ๊ก
น่าจะทอดทั้งไงนั่นอ่ะเมื่อคืนอ่ะ ทอดทั้งมีพลีน
นี่ไม่มี
อ๋อ
ถึงมีก็กินไปแล้ว
เหนื่อยอร่อยเฉย ลาเลย เหนื่อยเลยเมื่อคืนนะ ขับรถเกือบเตลิดทาง ไอ้ตรงบ้านละหอกอะเห็นไหม ทะเลาะทุ่มไหมโอ้ฮับพุ่งโดย ไร ตกใจอย่างแหง เตมีนี่ไปชอบใบกะเพราว่ะ
นี่คือ
แมงวันบ่ใช่แล้วเนาะ เวใจสีขอมขอม
แมงวันหรือไม่
เนี่ยแมงอะไร ดูมันมาปุ๊บมันบินตกน้ำมันเลย
แมลงบอกแค่ทายไม่อยากเอาซื้อ
เงาะครับ ผมไปเก็บมาเมื่อคืน หอมแล้ว อยากบอกอยู่ ใครไม่ได้กินก็ไม่ได้กินนะครับ <laughs> ผมได้กินแน่นอน เราครั้งแรกวะ เราได้กินตลอดอยู่มั้ง ยายต้มให้กิน พี่กินจน20 รอบแล้วมั้งอึ่ง ยอดครับ แบบใดอะ ละเวยเลย เพอะไง กินวันเดียวครับ เมื่อยเลย จัดหนักจัดเต็ม
เปิดเจริญเกิน
โอ้ เกินอัตรา บรรยากาศช่วงเช้าๆครับ มืดครึ้ม ฟ้าใส <coughs> ตรงได้เยอะไหมคืน เยอะเลยเนาะ พา
ทงบอกไม่กิน
ทงบอกว่าไม่กินอึ่ง แต่ทุกวันนี้กินหมดแล้ว อร่อยเสยอ่ะ